ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลักษณะของ อิสสา เจตสิก คำว่าอิสสาก็คือ ความ ริษยา ความรู้สึก ไม่พอใจเมื่อ เห็น คนอื่นได้ดี เห็นเขาได้ดีแล้วก็ ทนไม่ได้ ไม่อยากให้ใคร ได้ดิบได้ดีไป กว่าตนเอง ความคิด ที่จะตัดรอนที่ คนอื่นนั้นเขา ดีกว่า หรือว่า ความหึงหวง ถ้อยคำเหล่านี้ก็ อยู่ใน อิสสา คำว่าเจตสิกก็คืออารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิต จิตที่เกิดขึ้น ด้วย ความ ริษยานั่นเอง มีอยู่ สี่ลักษณะด้วยกันนั่นก็คือ ปรสัมปัต ตีนัง อุโสยนะลักขณา มีความอยากได้ ในสมบัติของผู้อื่น เป็นลักษณะ ก็คือมีความอยากได้ วัตถุสิ่งของของคนอื่น เห็นเขามี วัตถุสิ่งของเห็นเขามีสมบัติก็อยากได้ ถ้าอยากได้ด้วย ใจก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าออกจากใจ ไปสู่การกระทำทางกาย ก็เป็น สิ่งข้อที่สองหรือว่าเป็น อกุศล กรรมบทข้อที่สอง ก็คือไปลักขโมยไปหยิบฉวยวัตถุสิ่งของข้าวของเงินทองของ ผู้อื่น เห็นเขามีวัตถุสิ่งของก็อยากได้แต่ว่า ไม่คิดว่าถ้า เขามีเนี่ยเราก็มีได้ก็โดยการทำมาหากินโดยสุจริตก็ไม่กลับไม่คิดอย่างนั้น คิดอยากจะ ได้วัตถุสิ่งของของคนอื่น โดยที่ตนเอง ไม่ทำมาหากินนั่นเอง ในประการที่สอง ตเทวะอนะพิรติลสา มีการไม่ชอบใจในความมั่งมีของคนอื่นเป็นกิจ เห็นเขารวย ทนไม่ได้ เห็นเขารวยแทนที่จะมีความคิดกลับว่าเออเราก็รวยได้ ด้วยการขยันทำมาหากินแต่กลับไม่คิดอย่างนั้น คิดว่า คนนั้นรวยคนนี้รวย ฉันไม่ชอบใจ ไม่ชอบที่หน้าคนรวย เห็นเขารวยแล้ว ต้องแสดงออกอย่างน้อยก็ทางวาจาไปว่ากล่าวเขาว่าได้มาโดยการโกงละสิอย่างนั้นอย่างนี้เขาคิดเอาแต่ว่า ไม่คิดถึงเนื้อแท้ว่าเขาทำมาหากินมาอย่างไรถึงร่ำรวย และถ้าเราจะร่ำรวยก็ต้องทำมาหากิน ในประการที่สาม ตาโตวิโมขภาวะ ปัจจุปัฏฐานา มีการเบือนหน้าหนีจากสมบัติของคนอื่นเป็นผล เห็นสมบัติคนอื่น เห็นบ้านเห็นที่ดินเห็นรถเห็นอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ของคนอื่น ที่เขามีฐานะแล้ว ผ่านไปก็ไม่อยากมอง ถ้ามองแล้วมัน ตามตาตามใจ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้คนที่ อิจฉา ทั้งทางที่ เจ้าข้าวเจ้าของเขาก็ไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรด้วย เขาก็ทำมาหากินจนมีความมั่งมี แต่ตนเองนั้น กลับเอา อิจฉาคือความริษยามาครอบงำจิตของตนเอง หมกมุ่นใน เรื่องของคนอื่นเขาร่ำรวยแต่ ตนเองก็ไม่ขยันทำมาหากิน ในประการที่สี่ ปรสัมปติปทัฏฐานา มีสมบัติของผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ ก็คือวันๆจะคิดถึงวัตถุสิ่งของของคนอื่นเลย มีอารมณ์ใฝ่ฟ้าหา ถึงคนอื่นที่เขามีความร่ำรวย เที่ยวกล่าวเที่ยวว่า ไปเรื่อย แทนที่จะเอา วันเวลามาทำมาหากิน ให้ตนเองนั้นมีความมีอยู่มีกินกลับไม่เอา ก็ นั่งอยู่เฉยๆ แต่ว่าก็ไปอิจฉาคนที่เขาทำมาหากินจน มีทรัพย์สมบัติ คนที่มีความอิจฉาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ มีความอิจฉาริษยามีความรู้สึกที่ว่าไม่พออกพอใจที่เห็นเขาได้ดีเห็นเขารวยจะทนไม่ได้ แต่ว่า ตัวเอง ไม่ทำอะไร อาทิสุดแล้ว ไฟก็เผาลนจิตใจตนเองให้มีความเศร้าหมองไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจ คนพวกนี้จะไม่มีความสุขกายสุขใจ เพราะว่ามัวแต่ อิจฉาก็คือริษยา ในการไปอยู่ของผู้อื่นนั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร